ในทุกวันเราต้องเผชิญกับศัตรูของความสวยไม่เคยหยุด ทั้งแสงแดด มลภาวะ ความเครียด และอายุที่มากขึ้น ล้วนเป็นต้นเหตุของริ้วรอยลึก ฝ้า กระ จุดด่างดำ และความหมองคล้ำบนใบหน้า คงไม่ดีแน่ หากปล่อยปัญหานี้ไว้จนสายเกินแก้ Successmore ขอแนะนำ S Mone Miracle Bee Venom Overnight Mask มหัศจรรย์โบท็อกซ์จากธรรมชาติ เติมเต็มริ้วรอย ยกกระชับ ผิวขาวกระจ่างใส ด้วยสารสกัดจากพิษผึ้ง สูตรเฉพาะจากนิวซีแลนด์
พิษจากเหล็กในผึ้งได้รับการพิสูจน์แล้วครับว่าช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ทำให้ ลดริ้วรอยได้จริง คล้ายผลลัพธ์จากการฉีดโบท็อกซ์ โดยพิษผึ้งนั้นได้รับการสกัดด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงทำให้มีฤทธิ์อ่อนๆ หลักการทำงานของพิษผึ้งก็คือ ผิวหนังบริเวณที่ได้รับการสัมผัสพิษ จะส่งเลือดมาเลี้ยงผิวหนังบริเวณนั้นเพิ่มมากขึ้นทำให้มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเมื่อมีการใช้พิษผึ้งอย่างต่อเนื่อง ก็จะช่วยทำให้ใบหน้าของเราเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ
S Mone Miracle Bee Venom Overnight Mask ยังอุดมไปด้วยคุณค่ามากมายจากธรรมชาติ สเต็มเซลล์จากแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์ ช่วยฟื้นฟูผิวคล้ำเสียจากมลภาวะและแสงแดด ให้ผิวขาวดูอ่อนเยาว์ อาบูติน สารสกัดจากแบร์เบอรี่ ช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส ที่กระตุ้นให้สร้างเม็ดสีเมลานิน ผิวจึงขาวกระจ่างใส คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก ช่วยเพิ่มอิลาสตินให้ผิว เสริมความยืดหยุ่น ต่อต้านริ้วรอยในอนาคต กลูตาไทโอน ช่วยป้องกันการเกิดกระ ฝ้า และจุดด่างดำ ไกลซีนโซจา สารสกัดจากถั่วเหลือง ช่วยลดเลือนฝ้า กระ และจุดด่างดำอย่างเป็นธรรมชาติ จะดีไหม ถ้าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตั้งแต่คืนแรกที่ใช้ และคุณสามารถพิสูจน์ได้ ก่อนนอนบำรุงผิวหน้าด้วย S Mone Brightening Lift Up Moisturizer Cream โดยเกลี่ยครีมให้ทั่วใบหน้าในทิศทางขึ้นเสมอ เพื่อยกกระชับผิว จากนั้นแต้ม S Mone Miracle Bee Venom Overnight Mask ทั้ง 5 จุด ทาให้ทั่วใบหน้า เน้นเป็นพิเศษบริเวณที่มีริ้วรอย เนื้อมาสบางเบา ซึมรวดเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ระหว่างคืน มาสพิษผึ้งจะกระตุ้นให้เลือดมาหล่อเลี้ยงบริเวณผิวหน้า ช่วยให้ผิวหน้าเต่งตึง กระจ่างใส เมื่อตื่นเช้า คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
รู้เลยอะว่าอันดับแรกคือหน้าเราอะนิ่มขึ้นมากค่ะ แล้วก็พอทำกิจวัตรทั่วไปก็แบบล้างหน้าแปรงฟันก็รู้สึกว่า หน้ามันใสขึ้นนะคะ บอกคำเดียวเลยว่าต้องลองค่ะ
สำหรับคนที่มีปัญหาริ้วรอย และใบหน้าหมองคล้ำ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือคำตอบ
เป็นเจ้าของผิวหน้าเรียบเนียน กระชับ ขาวกระจ่างใสได้แล้ววันนี้ กับ S m o n e Miracle Bee Venom Overnight Mask.